พ่ออำนวยพ่อแท้ๆโชว์หอมแก้มลูกสาวออกสื่อแต่กลับกลายเป็นดราม่าแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อพ่อแสดงความรักออกสื่อฟอดใหญ่เผยโมเมนต์ความรักของพ่อลูกคู่นี้แต่กลับกลายเป็นดราม่าติติงว่าไม่เหมาะสมไม่เกรงใจแฟนลูกบ้างลูกโตขนาดนี้ไม่ใช่เด็กๆยังจะหอมหรืออยากหอมก็หอมอไปแต่อย่ามาออกสื่อมันจะเป็นตัวอย่างพวกฉวยโอกาสรับชมคลิปแต่อีกด้านก็สนับสนุนการแสดงความรักภายในครอบครัวก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆมองว่าเป็นเรื่องปกติของบางครอบครัวที่แสดงความรักต่อลูกการหอมลูกเป็นเรื่องไม่แปลกบ้างก็บอกว่าทุกวันนี้ก็ยังหอมลูกอยู่เหมือนกันซึ่งแอนก็สนิทกับพ่อมากๆเวลาพ่ออำนวยอยู่กับลูกก็มักจะหยอก จะมีมุมเล็กๆซึ่งพ่อก็น่ารักกับทุกคนไม่ใช่แค่แอนคนเดียวแขกไปใครมาก็ยังมองเหมือนลูกหลานเหมือนหลานท่านหนึ่งทุกวันนี้พ่อก็ยังหอมอยู่เลยพร้อมกับฝากข้อคิดให้กับคนที่เข้ามาดราม่าว่าเธอมีพ่อคนเดียวและไม่รู้พ่อจะอยู่ถึงตอนไหนก็อยากจะแสดงความรักและตอบแทนด้วยความกตัญญู